สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเด็กฝึกงานมาใหม่ครับของตำบลไร่โคก มีความสนใจเกี่ยวกับ กองทุนออมทรัพย์ครับ เพื่อการผลิตว่ามีการดำเนินงานยังไงบ้างครับ
ได้เลยครับน้องเดี๋ยวพี่จะพามาดูกับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านนาน้ำพุครับจะมีเจ้าหน้าที่อยู่นะไป นี่นะครับคือพี่ก็พรขังเงินนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านนาน้ำพุนะครับ
ครับ
น้องท่านน้องสนใจที่จะเรียนรู้หรือว่าอะไรเดี๋ยวจะให้ทางพี่อ้อยเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของกลุ่มออมทรัพย์เนี่ยอธิบายให้พวกเราได้รับฟัง
สวัสดีน้องต้นค่ะน้องอะไรเอ่ย
ครับ น้องบาส
น้อง น้องบาสนะคะ พี่แนะนำตัวก่อนนะคะพี่ชื่อเอื้อมพรขันเงินนะคะเป็นเลขานุการของของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านนาน้ำพุนะคะก่อนอื่นพี่ขอเล่าประวัติกลุ่มออมทรัพย์ของพี่ก่อนนะคะว่าความเป็นมาเป็นอย่างไรกลุ่มออมทรัพย์ของพี่เนี่ยก่อตั้งตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะคะปัจจุบันเนี่ยมีทุนสัจจะนะคะประมาณสิบหกล้านนะคะมีสมาชิกประมาณแปดร้อยห้าสิบคนณเวลานี้นะคะ กลุ่มออมทรัพย์ของพี่เนี่ยดำเนินการภายใต้คุณธรรมห้าประการนะคะก็คือหนึ่งเสียสละสอง ซื่อสัตย์สามเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันแล้วก็สี่มีความรับผิดชอบห้าไว้วางใจซึ่งกันและกันนะคะภายใต้คุณธรรมห้าประการเนี่ยมันก็เกิดเป็นการผลการดำเนินงานซึ่งออกมาเนี่ยพี่ก็สามารถนะคะ จัด สวัสดิการให้กับ
ชุมชน
สมาชิกแล้วก็ชุมชนของพี่ได้นะคะก็คือภายใต้การดำเนินงานเนี่ย ก็มีคณะกรรมการหมู่บ้านด้วยนะคะในการที่เราจะจัดสรรสวัสดิการและก็ทุนสาธารณประโยชน์ต่างๆทีนี้พี่จะขอเล่าเรื่องการจัดสวัสดิการซึ่งเป็น เป็นเป็นการจัดสวัสดิการที่มีประโยชน์มากๆกับสมาชิกในชุมชนนะคะช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆเมื่อชุมชนเดือดร้อนหรือ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเช่น
สวัสดิการอะไรบ้างครับมีสวัสดิการอะไรบ้าง
สวัสดิการของพี่มีทั้งหมดเนี่ย เก้าชนิดเก้าอย่างนะคะเกิดแก่เจ็บตายนะคะ ทั้งหมดเก้าอย่างพอตั้งแต่เกิดแก่เจ็บตายเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของ สมาชิกที่อย่างเช่น เกิดเนี่ยก็คือพี่จะให้ทุนฝันเขาเรียกอะไรนะเงินฝันถุง
วันถุง
ฝันถุงให้กับเด็กแรกเกิดสำหรับพ่อแม่ที่เป็นสมาชิกของพี่เนี่ย หนึ่งพัน บาท ไม่ว่าพ่อหรือแม่ท่านใดท่านหนึ่งถือสูจิบัตรมาพี่ก็จะเปิดบัญชีให้น้องเลย หนึ่งพัน บาทอันนี้สำหรับเกิดนะคะเจ็บเจ็บป่วยเจ็บป่วยเยี่ยมไข้สมาชิกของพี่ถ้าเกิดว่ามีใครเจ็บป่วยพี่ก็เอาใบ
เยี่ยมค่าย
รับรองแพทย์ที่นอนโรงพยาบาลนะคะกี่คืนพี่จ่ายทั้งหมดห้าคืน ปีหนึ่งสองครั้งก็คือในครั้งสมมตินอนห้าคืนพี่ก็จ่ายห้าร้อยในหนึ่งปีนั้นสามารถมาเบิกได้สองครั้ง นะคะ อันนี้สำหรับการเจ็บป่วยในเรื่องของการช่วยเหลือสังคมอย่างเช่นมีงานบวชงานแต่งอะไรแบบนี้ค่ะ กลุ่มออมทรัพย์ของพี่ก็ก็สามารถช่วยในเรื่องของ สมาชิกที่เป็นสมาชิกในเรื่องของสมมติจะบวชลูกอย่างน้องเนี่ยถึงปีบวชแม่ไม่มีสตังค์ถ้าแม่เป็นสมาชิกพี่ พี่ก็จะดูการ์ดที่แม่แจกหรือว่าแม่กำหนดงานวันไหนคนประมาณสักเท่าไหร่พี่ก็จะ ประชุมคณะกรรมการนะคะแล้วก็จะดูว่า พี่สามารถช่วยสมาชิกคนนี้ ไปบวชลูกเนี่ย ได้ประมาณเท่าไหร่นะคะอันนี้ในเรื่องของงานมงคล สมมุติตายตายเนี่ยกลุ่มออมทรัพย์ของพี่เนี่ยก็จะช่วยเหลือสมาชิกเนี่ย หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งผู้เสียชีวิตนะคะก็จะไปเป็นเป็นเจ้าภาพในเบื้องต้นให้กับสมาชิกอันนี้คร่าวๆในเรื่องการจัดสรรสวัสดิการนะคะ ในส่วนเรื่อง อื่นๆอย่างเช่นผลการดำเนินงานเนี่ยเราประสบความสำเร็จในเรื่องของกลุ่มออมทรัพย์แล้วเนี่ยมันมีผลการดำเนินงานที่จับต้องได้อย่างไรสมาชิกของพี่เนี่ยก็มีหลักประกันในทุกๆด้าน ทั้งเสียชีวิตแล้วก็ในเรื่องสุขภาพในเรื่องการที่จะอยู่ในชุมชนอย่างไรให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องส่งเสริมในการมาเป็นสมาชิกของกลุ่มออมทรัพย์พี่ คร่าวๆก็ประมาณนี้ค่ะ อ่ะพอดีมีสมาชิกของพี่นะอ่ะเดี๋ยวพี่จะทำตัวอย่างให้ดูว่าเวลาสมาชิกพี่มาเนี่ยพี่จะต้องทำอย่างไรบ้างสวัสดีครับป้ารวม
สวัสดีจ้า
ป้ารวมมาทำอะไรคะวันนี้
มาฝากออมทรัพย์จ้า
อ่ามาฝากออมทรัพย์นะออมทรัพย์ของพี่เนี่ยเปิดทุกวันที่สามนะคะที่สามของทุกเดือนนะคะเดือนละหนึ่งครั้งสมาชิกของพี่ก็จะนำสมุดเงินฝากแบบนี้ค่ะ มาที่กลุ่มออมทรัพย์นี้เพื่อเอานำเงินมาฝากนะคะอย่างเช่นคุณป้ารวมเนี่ยท่านฝากเงินเดือนละเท่าไหร่นะคะป้ารวม
สองร้อยบาทค่ะ
สองร้อยบาททุกเดือนป้ารวมก็ต้องฝากสองร้อยบาททุกเดือนจนครบปีสิ้นปีเนี่ยเราก็จะมีปันผลให้นะคะปันผลของเราเนี่ยจ่ายโดยดูผลกำไรเป็นหลักว่าเราจะจ่ายปันผลเท่าไหร่นะคะคร่าวๆก็เป็นแบบนี้ ส่วนสมาชิกเนี่ยก็คือส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นสมาชิกเกือบทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในครัวเรือนเนี่ยมีพ่อแม่ลูกอะไรเงี้ยทางกลุ่มก็จะจะในการประชาสัมพันธ์นะนะอยากให้เป็นสมาชิกครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อเราจะได้จัดสรรสวัสดิการได้ครบทั้งครอบครัวนะคะคร่าวๆก็เป็นแบบนี้เดี๋ยวป้ารวมเป็นไงคะกลุ่มออมทรัพย์ของเรานี่ดีไหมคะป้ารวม
ดีค่ะ
ดียังไงคะป้ารวม
ดีบริการดี แนะนำให้นู่นนี่นี่
อืมค่ะแล้วป้ารวม ในบ้านป้ารวมมีเป็นสมาชิกครบทุกคนยังคะ ครบแล้ว
ครบแล้วจ้า
อ่าอ่าค่ะประมาณนี้ค่ะ
โอเค โอ้วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางพี่อ้อยนะครับที่ให้ความรู้กับผมแล้วก็น้องนะครับที่เรื่องเกี่ยวกับกลุ่มออมทรัพย์นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางพี่อ้อยมากนะครับ
ตรงไหนที่หนึ่ง นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ